สวัสดีครับทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาต่อกันกับซีรีส์เรื่อง Penny Dreadful ใน อี พี ที่ เจ็ด ซีซั่นที่ สอง กันครับ และวันนี้ก็เช่นเดิมครับ ก่อนที่พวกเราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น พวกเราอยากจะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านที่ได้เข้ามาร่วม donate ค่ากาแฟให้กับพวกเรา ท่านแรกคุณจุธามาได้ donate มา หนึ่งร้อย บาทครับ ท่านที่ สอง คุณวันชัยได้ donate มา สองร้อย บาทครับ ท่านที่ สาม คุณปัทมารัตน์ได้ donate มา สิบห้า บาทครับ ท่านที่ สี่ คุณภัควันได้ donate มา เก้าสิบเก้า บาทครับ และท่านสุดท้ายคุณพิริยาได้ donate มา ห้าจุดห้าห้า บาทครับ ผมและทีมงานต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ช่วยกันเข้ามาร่วม donate ค่ากาแฟให้กับพวกเรา ซึ่งเป็นดั่งพลังงานและกำลังใจหลักให้กับพวกเรา ที่จะทำให้พวกเรายังคงมีกำลังใจในการทำคลิปทุกๆวันต่อไปครับ และไม่รอช้าเราไปรับชมรับฟังกันเลย อี พี ที่ เจ็ด Little Scorpion ทุกๆท่านยังคงจำตอนจบของ อี พี ที่แล้วได้ไหมเอ่ย ในตอนนี้คืนวันอันโหดร้ายของอีธานได้จบลงแล้ว แม้ว่าตัวของ werewolf ที่อยู่ในตัวของอีธานมานานแสนนาน จนมาถึงตอนนี้ตัวของอีธานเองก็ยังคงรับไม่ได้แน่ละสิครับใครจะไปรับได้ การที่มีตัวของสัตว์ประหลาดอยู่ในตัว ที่เมื่อตอนใดเผลอแปลงร่างขึ้นมา ทุกๆครั้งที่ตื่นขึ้นมามีสติ จะมีคนตายอยู่รอบๆตัว แต่ครั้งนี้ก็นับเป็นสิ่งที่ดีแล้วล่ะครับ ที่อย่างน้อยก็มีคนรู้ว่าอีธานนั้นไม่สามารถควบคุมปีศาจที่อยู่ในตัวได้ ทางด้านแซมบินก็รู้จักปีศาจตัวนี้ดี เนื่องจากแถวภูมิศาสตร์ของเขา มันก็มีตำนานเรื่องนี้เช่นกัน ซึ่งคนในถิ่นของแซมบินมักจะเรียกปีศาจตัวนี้ว่าอูชาวีมาบาดิโลโก ลักษณะทุกอย่างค่อนข้างคล้ายกับอีธานเลยทีเดียว อย่างเช่นผู้ต้องสาปมักจะไม่ได้ว่าตอนนั้นได้ทำอะไรลงไปบ้าง ในความคิดของแซมบีนั้น เมื่อปีศาจตนนี้ได้อยู่ในร่างของอีธาน เขาดันมองในแง่ที่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นพรอะไรบางอย่าง ซึ่งเรายังคงไม่เข้าใจจุดหมายของมัน นี่แหละคือสิ่งที่ผมเห็นในตัวคุณสหายของผมอีธาน ผมว่ามันเป็นอย่างที่เป็นคำพูดนี้ก็อาจจะเสมือนเป็นคำปลอบโยนของแซมบีน แต่ผมเองคิดว่าแซมบีนนั้นคิดอย่างนั้นจริงๆครับ เนื่องจากแซมบีนเป็นคนที่รู้จักอีธานดี และเวลาก็ได้ตัดไปในตอนรุ่งเช้า พวกเขาต่างมานั่งถกเถียงกันในเรื่องที่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับวาเนซ่าเมื่อคืน วาเนซ่าได้เล่าว่าเหตุการณ์ในเมื่อคืน เธอรู้สึกว่ามีคนมาล้อมตัวเธอ และพวกมันก็เข้ามายิ่งใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น จนทำให้ฉันนั้นแทบหายใจไม่ออก แต่ทว่าคราวนี้เซอร์มอลคอมกลับเป็นคนที่ไม่เชื่อใจวาเนซ่า เขาคิดว่าบางทีวาเนซ่าอาจจะเป็นลมธรรมดาธรรมดาแค่นั้น แต่อย่างน้อยในกลุ่มนั้นก็ยังมีคนที่เชื่อในตัวของวาเนซ่าอยู่ครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคืออีธานนั่นเองครับ อีธานเชื่อว่าสิ่งที่วาเนซ่ากล่าวมานั้นมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด แต่ถึงจะมีอีธานเข้าข้างวาเนซ่าด้วยอีกคน เซอร์มอลคอมก็ยังคงไม่ปักใจเชื่อครับ ผมรู้สึกว่ามันเชื่อได้ยากขอโทษด้วย จนถึงตอนนี้คุณหมอผู้ที่ไม่เชื่อในเรื่องทูตผีปีศาจกลับต้องถามกับเซอร์มอลคอมเองว่าเดี๋ยวก่อน คุณไม่เชื่อว่าคุณไอฟ์มีสัมผัสพิเศษหรือ แต่ถึงยังไงเซอร์มอลคอมก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวเองว่าบางทีคนในห้องนั้นอาจจะเยอะเกินไปจนทำให้เธอเครียดเกินไปมากกว่า ทุกๆคนที่อยู่ในห้องต่างถอนหายใจออกมา และไม่คิดว่าเซอร์มอลคอมจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ ผู้ที่เคยเชื่อมั่นในพลังวิเศษของวาเนซ่าในตอนนี้กลายเป็นคนที่ไม่เชื่อในวาเนซ่ามากที่สุด จนสุดท้ายวาเนซ่าต้องตัดสินใจพูดออกมาว่า ฉันต้องไปจากที่นี่ เพราะที่นี่มันไม่ได้ปลอดภัยอีกแล้ว ซึ่งเมื่อวาเนซ่าต้องการไปจากที่นี่ อีธานก็เป็นคนที่จะอาสาไปกับเธอด้วย พร้อมทั้งมีแรงสนับสนุนจากคนไลน์ว่าหากวาเนซ่าได้ไปกับอีธาน มันจะเป็นสิ่งที่ดีมาก ไปให้ไกลๆจากที่นี่และต้องไม่ให้ใครรู้ เซอร์มาคอมก็ต้องไม่พอใจสิครับ เพราะโดยทุกคนขาดความมั่นใจ จากการดูแลปกครองของเซอร์มัลคอมทำให้เขานั้นต้องพูดเน้นเสียงกับทุกคนว่าควรจะปลอดภัยเมื่ออยู่ที่นี่ซึ่งคุณหมอวิกเตอร์ของเราก็ไม่ยอมอยู่เฉยครับและได้สวนกับเซอร์มัลคอมว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในอันตรายนั้นมักจะสัมผัสได้ว่าตนอยู่ในสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยความหมายของมันก็จะประมาณว่าคนที่ถูกกระทำมักจะรู้มากกว่าคนที่ไม่ถูกกระทำอยู่แล้วครับไม่รู้ว่ายิ่งแปลยิ่งเข้าใจหรือยิ่งผมแปลมันจะทำให้ยิ่งงงครับดูเหมือนครั้งนี้จะกลายเป็นการแตกหักเล็กน้อยในวงเซอร์มัลคอมกล่าวกับทุกคนว่าถ้าทุกๆคนทำเช่นนี้คือทุกคนคงไม่ไว้ใจกันและกันแล้วละสิแต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่สามารถลบล้างความตั้งใจของวาเนซ่าได้ครับและเธอก็รีบเตรียมตัวที่จะออกไปทันทีซึ่งก็อย่างที่เรารู้ครับเธอตัดสินใจที่จะไปกับอีธานสองคนโดยมอบให้วิกเตอร์เป็นคนที่ดูแลที่นี่ระหว่างที่เธอไม่อยู่นั้นยังไงก็ช่วยดูแลเซอร์มัลคอมด้วยอีกทั้งเมื่อไรที่เซอร์มัลคอมต้องการตัวเธอให้รีบไปหาเธอโดยทันทีแม้ว่าคำพูดของวาเนซ่าก่อนหน้านี้จะเป็นเหมือนกับการแตกหักกับเซอร์มัลคอมแต่ยังไงยังไงเธอยังคงห่วงใยในตัวของเซอร์มัลคอมเพราะทั้งคู่ก็ไม่ต่างกับพ่อลูกกันแล้วและวาเนซ่าก็ตัดสินใจให้คุณหมอวิกเตอร์เฟรนเกนสไตน์เป็นคนเดียวที่รู้ว่าพวกเขาจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนพร้อมทั้งวาเนซ่าก็ได้ให้คำแนะนำกับวิกเตอร์เรื่องของลิลลี่เฟรนเกนสไตน์หรือโบรนาครอฟที่เรารู้จักวาเนซ่าอยากให้วิกเตอร์อดทนกับเธอหน่อยเพราะเมืองลอนดอนนั้นมีสิ่งเย้ายวนมากมายทุกสิ่งมันยังคงใหม่กับตัวเธอลองให้เวลาเธอได้ปรับตัวกับมันสักพักจุดหมายที่วาเนซ่าและอีธานเลือกที่จะมากบดานก็ไม่ใช่ที่ไหนครับมันคือบ้านของแม่มดที่เธอไว้ใจหรือแม่มดโจนส์ใน อี พี ที่สามครับลักษณะบ้านในตอนนี้ดูมีสภาพทรุดโทรมมากกว่าเก่ามากเนื่องด้วยหลังจากที่เธอออกไปก็ไม่มีใครเลยมาอาศัยที่นี่วาเนซ่าจึงได้เริ่มถามอีธานว่าอีธานเชื่อเรื่องผีสางไหมซึ่งแน่นอนครับว่ามันมีอยู่ที่หนึ่งที่อีธานเชื่อว่ามีผีสางมันคือแหล่งที่อยู่อาศัยของชาวอินเดียนที่เขานั้นดันเป็นคนที่ลงมือฆ่าเองวาเนซ่าจึงถามอีธานต่ออีกว่าแล้วเธอกลัวไหมล่ะอีธานกลับไม่เห็นเป็นอย่างนั้นครับเพราะเขาคิดว่าที่ที่นั่นมันคือบ้านและก็เช่นเดียวกันกับเธอครับเธอก็คิดว่าที่นี่เป็นเหมือนบ้านเธอเลยไม่ได้รู้สึกกลัววิญญาณในสถานที่นี้เมื่อวาเนซ่าได้มาสัมผัสที่นี่อีกครั้งมันทำให้เธออดนึกคิดไม่ได้เลยว่าเธอนั้นช่างเหมาะกับที่นี่เหลือเกินดังเช่นที่เธอเป็นคนที่ไม่สมควรมีเพื่อนเพราะที่แห่งนี้มันช่างสงบสงัดไม่มีเพื่อนบ้านไม่มีคนแม้แต่สักคนเดียวอาชีพที่เธอจะประกอบที่นี่มันก็เป็นสิ่งที่ดีถึงแม้มันจะทำให้เธอต้องเจ็บปวดใจเหมือนกับแม่มดโจนส์คนนั้นเธอมักจะชอบเรียกวาเนซ่าว่า Little Scorpion หรือแมงป่องตัวน้อยนี่ก็ถือว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่วาเนซ่ามักจะใช้เลือดของตัวเองวาดเป็นตัวแมงป่องเพื่อเป็นเครื่องรางในการป้องกันตัวของเธอแต่จริงๆแล้วแม่มดโจนส์นั้นเคยเรียกวาเนซ่าว่าแมงป่องน้อยแค่เพียงครั้งเดียวก่อนที่ตัวของแม่มดโจนส์จะต้องถูกเผาตายที่ต้นไม้ข้างนอกนั้นและนับตั้งแต่นั้นมาเธอก็ไม่ชอบต้นไม้อีกเลยไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ต้นไหนบนโลกใบนี้และเธอก็ตัดสินใจขึ้นไปชั้นบนในจังหวะนี้ตาของเธอก็ได้เหลือบไปเห็นสิ่งของชิ้นหนึ่งซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะจำได้ครับซึ่งมันก็คือคัมภีร์แห่งความมืดนั่นเองครับและตอนนี้มันก็ยังคงอยู่ที่เดิมภาพได้ตัดกลับมาอย่างทั้งคู่อีกครั้งที่ในตอนนี้พวกเขาอยู่ในลานกว้างวาเนซ่ารู้จักวิธีอาศัยอยู่ที่นี่ดีเธอสามารถดำเนินชีวิตไปวันๆโดยการเก็บผลเบอร์รี่กินประทังชีวิตในเวลาเดียวกันวาเนซ่าก็ใช้โอกาสนี้ในการบ่นถึงเซอร์มัลคอมวาเนซ่าเธอกล่าวว่าเธอรู้จักเซอร์มัลคอมมาหลายปีเขาทั้งคู่มีความสนิทชิดเชื้อกันมากจนถึงตอนนี้เธอสามารถสังเกตได้ว่าเซอร์มัลคอมแทบไม่เหมือนเดิมอีกเลยอีธานก็ได้พูดแทรกขึ้นมาครับเพราะมีมิสซิสพูหรือมาดามกาลีที่เรารู้จักเข้ามาแทรกตรงกลางระหว่างเธอและเซอร์มัลคอมสินะวาเนซ่าจึงตอบไปว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้แต่ครั้งนี้มันต่างกันออกไปมาก เนื่องจากเซอร์มอลคอมในตอนนี้เป็นคนที่สูญเสียโทสะไปแล้วเธอและเซอร์มอลคอมนั้นต่างผูกพันกันด้วยการร่วมทุกข์แต่ถ้าเมื่อเซอร์มอลคอมสูญเสียโทสะและความโกรธแค้นบางทีตัวของวาเนซ่าก็อาจจะไม่จำเป็นสำหรับตัวเขาแล้วแต่อีธานก็พยายามแก้ตัวกับเซอร์มอลคอมว่าบางทีการตายของภรรยาของเขามันอาจเป็นเรื่องที่ทำให้เขาเสียใจมากจนวาเนซ่าต้องตอบอีธานไปว่าอย่าซื่อไปเลยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเซอร์มอลคอมกำลังมีความรักความทรงจำในอดีตของเขาครอบครัวคนรักรวมถึงฉันมันก็เป็นเสมือนเมฆดำที่เขานั้นอยากหันหน้าหนีไปเต็มทีดังนั้นฉันคงไม่มีเหตุผลที่จะสานสัมพันธ์กับเขาต่อไปยิ่งเธอผูกพันกับเขาเท่าไหร่มันก็คล้ายๆกับว่าเธอเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเธออยากให้เขามีความสุขมากกว่านี้และทั้งคู่ก็เดินไปเรื่อยๆและคุยไปเรื่อยๆอีธานที่ได้เห็นทักษะพิเศษของวาเนซ่าเป็นครั้งแรกแน่นอนครับใครต่อใครก็ต่างคิดวาเนซ่านั้นคล้ายกับผู้หญิงในเมืองเป็นเหมือนกับเจ้าหญิงที่อยู่ในปราสาทแต่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่อีธานได้รู้ว่าวาเนซ่านั้นมีอะไรมากกว่าที่เขาคิดนอกจากการหาอาหารประทังชีวิตเธอยังสามารถดักกระต่ายเองได้เลยถึงขนาดตัวของอีธานเองยังต้องเผยชมมาว่าคุณรู้ไหมสักวันหนึ่งคุณอาจจะเป็นภรรยาที่ยอดเยี่ยมเลยก็ได้แม่เดินอีธานหยอดไปหนึ่งมุกมันก็ทำให้เธอแทบยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวผมคิดว่ามันดีมากๆเลยนะครับถ้าในเรื่องคิดจะเขียนให้ทั้งคู่คู่กันโดยไม่ใช่แค่มีเรื่องตัณหาและความต้องการระหว่างกันเท่านั้นแต่เป็นการได้เห็นชีวิตของกันและกันมันจะเป็นการผูกพันที่ยืนยาวมากกว่าครับถ้าในเรื่องปูแบบนี้ต่อไปแอดก็เห็นด้วยมากๆเลยทั้งคู่ก็ได้กลับมาคุยกันต่อที่บ้านครับโดยทั้งคู่ก็ผลัดกันเล่าเรื่องตอนที่ยังเป็นเด็กอีธานนั้นถูกฝึกให้เป็นลูกผู้ชายมาตั้งแต่เด็กเนื่องจากพ่อของเขานั้นเป็นคนที่เข้มงวดพ่อของเขาปรารถนาที่จะได้ลูกชายที่แข็งแกร่งให้สมกับเป็นชายชาตรีชาวอเมริกันลูกหลานของคาวบอยดังเช่นที่ตอนอีธานอายุได้แปดขวบพ่อของเขาต้องการให้อีธานควบม้าเป็นตั้งแต่ตอนนั้นอีธานถูกเลี้ยงดูจากครอบครัวที่มีฐานะเช่นเดียวกันกับตัวของวาเนซ่าครับในตอนที่เขากำลังจะปีนขึ้นไปบนหลังม้าตามคำสั่งของพ่อที่ให้ไว้ในตอนนั้นอีธานแทบไม่กลัวม้าของเขาเลยสักนิดเขาได้จ้องมองไปที่มันบอกกับม้าตัวนั้นว่าข้าคือนายของเจ้าและในที่สุดอีธานก็ปีนขึ้นไปบนม้าแต่ผลปรากฏนั้นในตอนสุดท้ายอีธานได้ตกบนหลังม้ามันทำให้เขาข้อมือหักและกางเกงเปื้อนไปเลยทีเดียวหลังจากที่วาเนซ่าได้ฟังเรื่องนี้เธอก็รู้สึกผิดคาดกับอีธานผู้กล้าหาญในปัจจุบันครับอีธานจึงถามกลับวาเนซ่าไปว่าแล้วตอนเด็กคุณกลัวอะไรมากที่สุดล่ะซึ่งสิ่งที่วาเนซ่ากลัวมันเป็นสิ่งที่ผิดคาดกับตัวเธอมากเลยครับมันคือตุ๊กตาเด็กผู้หญิงอีธานถึงกับต้องขำออกมาเลยทีเดียวผู้หญิงอะไรกลัวตุ๊กตาแต่ก็นั่นแหละครับวาเนซ่าจึงให้เหตุผลออกมาว่าแม่ของเธอนั้นเป็นคนที่ชอบตุ๊กตามากเขามักจะประดับห้องของวาเนซ่าที่เต็มไปด้วยตุ๊กตามากมายสิ่งที่วาเนซ่ากลัวในตัวของตุ๊กตานั้นเธอรู้สึกว่าเมื่อเธอได้จ้องมองไปที่ตุ๊กตาเธออดคิดไม่ได้หากมันมีชีวิตขึ้นมามันจะดูน่ากลัวมากแค่ไหนทุกๆครั้งที่ถึงเวลานอนของเธอเธอมักจะคว่ำหน้าตุ๊กตาทุกตัวที่แม่ตั้งให้เมื่อเธอตื่นขึ้นมาตอนเช้าเธอก็จะกลับมาตั้งขึ้นมาอีกครั้งแต่ในตอนนั้นอีธานเหมือนจะนึกอะไรบางอย่างออกได้อีธานนั้นเหมือนรู้สึกอะไรบางอย่างซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเขาท่าทีของเขาเริ่มดูลุกลี้ลุกลนและเขาจึงบอกวาเนซ่าไปว่าผมต้องออกไปข้างนอกนะวาเนซ่าก็งงสิครับจะไปไหนกันดึกๆขนาดนี้อีธานกลับมาตอบกลับวาเนซ่าด้วยเสียงที่แข็งมากกว่าบอกกับเธอว่าเมื่อผมออกไปใส่กลอนล็อกประตูให้เรียบร้อยคุณยิงปืนเป็นใช่ไหม วาเนซ่าก็เริ่มใจไม่ดีขึ้นมาเลยครับเมื่อกี้ยังสนุกเฮฮาอยู่ดีๆแต่อยู่ๆก็ดันเครียดขึ้นมาทันทีและหญิงสาวผู้ดีลอนดอนอย่างวาเนซ่านั้นแน่นอนว่าจะต้องยิงปืนไม่เป็นและอีธานก็สัญญาว่าเดี๋ยวเขาจะสอนให้ทันใดนั้นอีธานก็รีบออกไปจากบ้านทันทีและภาพก็ได้ฉายไปที่ทุ่งหญ้ากว้างมันแสดงให้เห็นว่าคืนนี้มันดันเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงซึ่งถ้าหากใครที่ยังไม่รู้นะครับเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งของคนที่จะแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่านั้นมันก็คือวันที่จันทร์เต็มดวงนั่นเองครับหากวันใดที่เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงมนุษย์หมาป่าคนนั้นก็จะแปลงร่างโดยอัตโนมัติซึ่งผลก็อย่างที่เราเดาไว้เลยครับอีธานเริ่มเปลี่ยนสภาพร่างกายและได้กลายเป็น werewolf อย่างเต็มตัวอีกทั้งสถานที่ที่อีธานเลือกไปนั้นมันก็คือทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยแกะมากมายเขาต้องการให้ werewolf ที่อยู่ในร่างกายได้กินหมาป่าให้อิ่มซะก่อนเพื่อที่ตัวของ werewolf ที่อยู่ในตัวเขานั้นจะไม่ไปตามล่ามนุษย์แทนภาพตัดไปในวันถัดไปวาเนซ่าเธอได้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าและตั้งใจที่จะลงไปข้างล่างเพื่อดูว่าอีธานได้กลับมาหรือยังจนเธอก็ได้พบกับอีธานที่กำลังตัดต้นไม้หน้าบ้านเธอเคยบอกก่อนหน้านี้ไว้แล้วว่าต้นไม้ต้นนั้นมันเป็นสิ่งที่เธอเกลียดมากที่สุดวาเนซ่าเธอมุ่งไปหาอีธานทันทีและบอกกับอีธานว่าเล่าให้ฉันฟังว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะที่นี่มันมีแต่เราดังนั้นพูดเบาๆก็ได้แต่ก็เล่ามาซะแต่อีธานยังคงเลือกที่จะไม่บอกกับวาเนซ่าครับจนวาเนซ่าได้ลากคอของอีธานมาและบอกกับอีธานไปว่าเราจะกระซิบถึงเรื่องที่เจ็บปวดได้นะแต่สุดท้ายแล้วอีธานก็พยายามเบี่ยงประเด็นครับและบอกกับวาเนซ่าไปว่าคุณต้องฝึกป้องกันตัวเองแล้วบ้างล่ะและแล้วอีธานก็เริ่มฝึกวาเนซ่ายิงปืนตามสัญญาครับแต่เมื่อวาเนซ่าได้ลองยิงปืนเป็นครั้งแรกอีธานก็ต้องตกใจกับผลที่ได้มาครับเธอยิงปืนเข้าไปทุกนัดเลยทีเดียว นี่แหละคือฝีมือของคนที่ยิงปืนครั้งแรกแต่ถ้าหากเราลองย้อนกลับไปในตอนที่มาดามกาลีฝึกยิงปืนครั้งแรกครับเธอก็แม่นเช่นเดียวกันกับวาเนซ่าครับในเรื่องพยายามจะแสดงให้เราเห็นว่าทุกๆคนที่มีพลังมืดอยู่ในตัวนั้นมักจะยิงปืนแม่นกันทุกคนครับซึ่งมันก็เช่นเดียวกับตัวของวาเนซ่าดังนั้นการฝึกยิงปืนแม่นมันก็คงไม่จำเป็นสำหรับวาเนซ่าแล้วอีธานจึงต้องการฝึกสิ่งต่อไปให้กับวาเนซ่านั่นมันก็คือการฝึกปลิดชีวิตมนุษย์แต่ไม่ใช่ให้วาเนซ่าฝึกยิงอีธานนะครับตายแบบนี้ก็จบเรื่องง่ายๆไปเลยสิซึ่งสิ่งที่อีธานกำลังจะสอนนั่นก็คือหากเธอต้องการปลิดชีวิตมนุษย์คนหนึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลยสิ่งสิ่งแรกที่เธอจำเป็นต้องจำเอาไว้อย่างแรกคือห้ามสบตากับฝ่ายตรงข้ามหากเธอสบตากับฝ่ายตรงข้ามมันจะทำให้เธอต้องคิดเรื่องอย่างอื่นแทนกลายเป็นว่าเธอไม่สามารถปลิดชีวิตคนคนนั้นได้สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องละทิ้งความเป็นมนุษย์ไปและเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นอย่างอื่นแทนหรือเปลี่ยนตัวเองให้เป็นสัตว์สัตว์ที่ต้องการอยู่รอดละทิ้งอารมณ์ทั้งหมดให้คิดเพียงแต่ว่าต้องเอาชีวิตให้รอดในตอนนี้วาเนซ่าเธอเริ่มรู้สึกว่าเธอได้ติดหนี้บุญคุณอีธานแล้วดังนั้นอีธานอยากให้เธอสอนอะไรบ้างไหมมันก็มีอย่างหนึ่งที่อีธานอยากเรียนรู้ครับนั่นก็คือมารยาททางสังคมทั่วไปที่คนอเมริกันอย่างอีธานนั้นไม่ค่อยจะเรียนรู้และเข้าใจนักกับวัฒนธรรมของผู้ดีอังกฤษหากแต่สิ่งที่ว่านั้นมันไม่ใช่วิธีการเสิร์ฟชาหรือมารยาทในงานเลี้ยงที่น่าเบื่อสิ่งที่อีธานไม่เคยเรียนรู้และเขาต้องการเรียนรู้มากมันก็คือวิธีการเต้นรำครับแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่วาเนซ่าถนัดเลยทีเดียวทุกๆคนมักจะชอบให้วาเนซ่าสอนเต้นรำเสมอไม่ว่าจะเป็นคุณหมอวิกเตอร์คาลิบาหรือตัวของอีธานเองครับซึ่งดูๆแล้วอีธานก็เป็นคิวที่สามแล้วที่จะได้ครูวาเนซ่าช่วยสอนเต้นรำและบทเรียนการเต้นรำของครูวาเนซ่าก็ได้เริ่มขึ้นครับเธอเล่าว่าวิธีการเต้นรำนั้นมันตรงข้ามกับวิธีการฆ่าคนครับการฆ่าคนนั้นไม่ควรที่จะมองตาฝ่ายตรงข้ามซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับการเต้นรำครับการเต้นรำนั้นจะต้องมองตาฝ่ายตรงข้ามตลอดและพวกเขาก็เริ่มฝึกการเต้นรำกันภายใต้แสงเทียนเพียงไม่กี่เล่ม บรรยากาศมันช่างสลัวมากเหลือเกินทำให้ผู้ชมอย่างเราสัมผัสได้ถึงความโรแมนติกของทั้งคู่เลยทีเดียวในทุกๆวันของพวกเขากิจวัตรประจำวันของพวกเขาก็มีไม่มากเริ่มจากที่อีธานตัดต้นไม้ในทุกๆเช้าหลังจากนั้นทั้งคู่ก็จะกลับมาเต้นรำกันในฉากหนึ่งมันได้แสดงถึงความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมของอังกฤษและวัฒนธรรมของชาวอเมริกาครับมันก็คือฉากที่อีธานเป็นคนปรุงอาหารครับมีไม่น้อยคนที่จะรู้ว่าชาวอเมริกันนั้นเป็นคนที่คลั่งในความเค็มของเกลือมากหรือสำนวนที่เรารู้จักกันว่า more salt หรือเพิ่มเกลืออีกนั่นเองครับซึ่งก็มีวาเนซ่านี่แหละครับที่มาห้ามอีธานว่าใส่เกลือมากเกินไปแล้วแต่ทว่าในตอนสุดท้ายอีธานก็ใส่ลงไปอยู่ดีครับฉากนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความน่ารักของทั้งคู่เป็นหนึ่งยิ้มครับในที่สุดต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านก็ได้ถูกอีธานล้มลงไปจนสำเร็จทั้งคู่จึงได้เริ่มเปลี่ยนที่ที่มีอยู่ของต้นไม้ต้นนั้นไปเป็นสุสานที่ดูสวยงามมากกว่าแต่แล้วในคืนนั้นตอนที่ทั้งคู่กำลังฝึกเต้นรำอย่างคล่องแคล่วจู่ๆฝนฟ้าก็ได้โหมกระหน่ำอย่างกระทันหันมันรุนแรงถึงขนาดที่ประตูหน้าบ้านได้เปิดออกมาเองโดยอัตโนมัติและยังไม่พอครับจู่ๆก็ได้มีฟ้าผ่าพาลงมาที่ปล่องควันจนทำให้เกิดไฟลุกขึ้นที่ปล่องไฟและมันก็เริ่มลามเข้ามาเผาในตัวบ้านดูเหมือนเหตุการณ์จะบังเอิญแต่ก็ไม่บังเอิญสักเท่าไหร่ทั้งคู่ได้รีบช่วยๆกันดับไฟกองนั้นและในที่สุดพวกเขาทั้งคู่ก็สามารถดับไฟจนสำเร็จครับวินาทีนั้นทั้งคู่ก็ได้เริ่มสบตากันเสียงเพลงที่ชวนเร่าร้อนก็ดังกระหึ่มขึ้นทุกทีทุกทีและแล้วสิ่งที่เราคาดถึงมานานมันก็ได้มาถึงสักทีครับอีธานเดินมุ่งเข้าไปหาวาเนซ่าและยกตัวของวาเนซ่าอย่างเร่าร้อนแต่ทว่าเพลงรักของทั้งคู่นั้นก็ได้บรรเลงไปเพียงแค่สักพักเท่านั้นครับเป็นตัวของวาเนซ่าเองที่พยายามหยุดยั้งความคิดของตัวเองเธอรู้ตัวดีว่าทุกครั้งที่เธอมีอะไรกับใครคนหนึ่งแน่นอนว่าหลังจากนั้นเธอจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนหรืออย่างที่เราเข้าใจก็คือปีศาจจะเข้ามาควบคุมร่างเธอแทนครับแม้ถ้าผมเป็นอีธานผมก็หงุดหงิดเหมือนกันครับอารมณ์ได้บิ้วถึงสุดยอดขนาดนี้จังหวะนั้นอีธานก็ตัดสินใจออกจากบ้านไปทันทีครับบางทีก็อาจจะหนีไปเตะบอลเพื่อระงับอารมณ์ของตัวเองอย่างที่ใครหลายๆคนได้แนะนำไว้ครับแต่ดูยังไงก็สงสารทั้งคู่คนที่น่าสงสารที่สุดก็ไม่พ้นวาเนซ่าครับเราเองก็สามารถสัมผัสได้ว่าทั้งคู่นั้นได้ก่อเกิดความรักของกันและกันแล้วครับแต่มันได้มีกำแพงขนาดใหญ่ที่ได้กั้นเอาไว้ระหว่างพวกเขาสองคนตัดมายังทางฝั่งของคุณหมอวิกเตอร์และคุณลายในตอนนี้คุณลายได้มีข้อมูลใหม่มาอัปเดตกับคุณหมอวิกเตอร์ครับคุณลายบอกว่าในตอนนี้เรามีทางหนึ่งที่จะช่วยวาเนซ่าดังในวลีที่ว่าสุนัขล่าของพระเจ้าในอัตชีวประวัติของพวกเขาที่กำลังแปลอยู่นั้นมันมีชื่ออยู่สามชื่อที่ทุกครั้งที่พวกเขาแปลออกมานั้นชื่อสามชื่อนี้มันจะวนเวียนกันตลอดเวลานั่นก็คือชื่อของปีศาจสุนัขล่าและแมงป่องพวกเขามักจะได้ยินชื่อนี้ซ้ำๆคนลายคิดว่าระหว่างของทั้งคู่นั้นมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งก็คือสุนัขล่าถ้าหากเปรียบจอมปีศาจเป็นปีศาจวาเนซ่าคือแมงป่องสุนัขล่าตัวนั้นมันเป็นเสมือนสิ่งที่ขัดขวางระหว่างทั้งคู่เพื่อไม่ให้การบรรจบของทั้งคู่นั้นเกิดขึ้นแต่ถึงยังไงคนลายก็ยังคงไม่แน่ใจนะเขายังคงต้องใช้เวลากับสิ่งสิ่งนี้ต่อไปเช่นเดียวกันกับทางฝั่งอีธานและวาเนซ่าพวกเขาต่างเชื่อมั่นว่าคนร้ายไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆหรอกหากมีข้อมูลอะไรซ่อนอยู่เขาต้องหามันพบแน่ๆคุณหมอวิกเตอร์ก็เช่นเดียวกันพวกเขาตั้งใจที่จะปกป้องคุณเต็มที่แน่นอนอีธานพยายามพูดเพื่อต้องการปลอบวาเนซ่าเอาไว้ซึ่งทางฝั่งวาเนซ่าเธอก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจตัวเองขึ้นมาอีกครั้งครับเนื่องจากก่อนหน้านี้เป็นเธอเองที่ทำให้อีธานต้องผิดหวังเธอคิดว่าเธอเป็นต้นตอที่ทำให้ทุกๆคนต้องลำบากไปด้วยหากเธอตายลงไปทุกคนก็น่าจะสบายมากขึ้นทันทีที่อีธานทนฟังคำพูดของวาเนซ่าไม่ไหวเขาจึงได้บอกกับวาเนซ่าว่าคุณจะไม่ตายถ้าผมอยู่ข้างๆคุณจะไม่ยอมจำนนหากผมอยู่ด้วยชีวิตผมหากมันมีจุดหมายมันก็คือสิ่งนี้วาเนซ่าจึงสวนกลับอีธานไปว่า คุณก็แค่ชายคนเดียวมันทำให้อีธานต้องสวนกลับเธอมาว่าคุณก็รู้ว่าผมเป็นยิ่งกว่านั้นแม้เป็นคำพูดที่ดูรุนแรงนะครับแต่ที่สำคัญคือแฝงไปด้วยจิตวิทยาทั้งหมดในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังกอดกันเพื่อให้กำลังใจแต่แล้วก็ได้มีชายคนหนึ่งกำลังผ่านมาทางนี้ชายคนนั้นได้ขี่ม้ามาพร้อมกับหมาล่าเนื้อหลายตัวที่กำลังนำเขาอยู่ชายคนนี้คืออดีตสามีของมาดามกาลีครับหากเรายังจำได้มาดามกาลีเคยบอกไว้ว่าสามีของเขานั้นได้ตายไปแล้วในตอนนี้เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องโกหกครับและลืมบอกนะครับว่าชายคนนี้มีชื่อว่าเจฟฟรีย์ทันทีที่เจฟฟรีย์ได้เห็นหน้าของวาเนซ่าเขาไม่ลืมอย่างยิ่งที่จะดูถูกเหยียดหยามวาเนซ่าทันทีว่าวาเนซ่านั้นเป็นอีตัวของแม่มดจุดๆนี้มันก็ทำให้อีธานนั้นของขึ้นเลยทีเดียวแต่ทั้งคู่นั้นยังคงทำอะไรชายคนนั้นไม่ได้ครับเนื่องจากเขานั้นมีหมาล่าเนื้อที่ดุร้ายที่รอคำสั่งของเขาอยู่คำพูดสุดท้ายเจฟฟรีย์ได้ทักทางวาเนซ่าไปว่าอีกไม่นานเดี๋ยวฉันจะไปเยี่ยมบ้านเธอนะและก็ไม่ลืมจะพาไม้ขีดไฟไปด้วยเจฟฟรีย์พยายามจะหมายความว่าเขาได้กลับไปที่นั่นอีกครั้งคนต่อไปที่จะถูกเผามันก็คือวาเนซ่าแน่นอนครับว่าความโกรธแค้นของวาเนซ่าที่มีต่อตัวของเจฟฟรีย์นั้นมันยังคงอยู่ในตัวของวาเนซ่าต่อไปและไม่หายไปได้ง่ายๆทางด้านวาเนซ่าที่กลับมาที่นี่เธอได้บอกกับอีธานว่าความตั้งใจหนึ่งหลังจากที่เธอได้กลับมาที่นี่อีกครั้งเธอตั้งใจที่จะกลับมาฆ่าชายที่ชื่อเจฟฟรีย์อีธานจึงดุด่าว่าวาเนซ่าทันทีครับวันนั้นมันไม่ใช่ตัวคุณเลยอีธานได้บอกกับวาเนซ่าว่าหากวาเนซ่าเธอทำแบบนั้นจริงๆมันก็แปลว่าเธอได้เข้าใกล้ด้านมืดไปอีกก้าวหนึ่งแต่ถึงอีธานจะพูดยังไงวาเนซ่าเธอยังคงดื้อดันต่อไปอีธานนั้นก็เริ่มทนไม่ไหวหากคุณฆ่าคนไปแล้วผลที่คุณจะได้มันหนักกว่านั้นคุณจะเริ่มนึกถึงคนที่คุณฆ่าผมหวังว่าคุณจะทนรับมันไหวเพราะผมนั้นทนไม่ไหวและแล้วอีธานก็ได้เดินออกไปครับภาพก็ได้ตัดมายังโบรนาและวิกเตอร์ครับดูเหมือนว่าสถานการณ์ของทั้งคู่ในตอนนี้ก็ตึงเอาเรื่องครับเนื่องจากโบรนาเธอต้องการออกไปเที่ยวกับดอเรียนแต่วิกเตอร์ดันไม่เห็นด้วยกับโบรนาครับแต่สุดท้ายท้ายสุดนั้นกลับเป็นวิกเตอร์ที่ยอมให้โบรนาไปเองแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้เต็มใจนักซึ่งโบรนาก็ได้ไปเที่ยวกับดอเรียนจริงๆครับซึ่งที่ที่ทั้งคู่ได้ไปนั้นมันก็คือร้านหุ่นขี้ผึ้งของครอบครัวพัทนีแต่เอ๊ะมันดันเป็นที่ที่คาลิบาลทำงานอยู่นั่นสิครับเมื่อทั้งคู่ได้เข้าไปชมงานในร้านมันก็ตามประสาวัยรุ่นชายหญิงทั่วไปครับที่เมื่อได้เห็นสิ่งที่น่ากลัวฝ่ายหญิงมักจะกลัวเป็นธรรมดาแต่ดอเรียนกลับไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยสักนิดเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่คุ้นชินกับเขาเหลือเกินในจังหวะหนึ่งนั้นดอเรียนได้บอกกับโบรนาไปว่าไม่รู้ทำไมผมรู้สึกว่าคุณดูมีความลึกลับสายตาของคุณมันดูคุ้นมากแต่ไม่อีกทั้งมือของคุณที่เย็นเฉียบมันยิ่งแสดงให้เห็นถึงความลึกลับของคุณทั้งคู่ได้เดินดูงานไปจนถึงฉากหนึ่งที่ฉากนั้นมันมีชื่อว่า Burke and Hare ผู้ชุบชีวิตสิ่งที่น่าสนใจในฉากนี้ก็คือดอเรียนได้เล่าเรื่องราวของทั้งคู่นี้ว่า Burke and Hare มักจะชอบขุดหลุมฝังศพในตอนเที่ยงคืนและก็นำศพนั้นไปขายให้กับหมอคนหนึ่งเพื่อเอาไปทำการทดลองพอดูคุ้นๆไหมล่ะครับต้องบอกเลยว่าทุกฉากในร้านนี้คุณพัทนี่เคยบอกกับคาลิบาไปว่าทุกๆฉากมันเป็นการจำลองจากสถานการณ์จริงหรือจากเหตุการณ์จริงเพื่อนๆก็ลองเอาไปตีความดูกันได้ครับและสิ่งที่เราคาดคิดมาก่อนหน้านี้มันก็ได้เกิดขึ้นครับในมุมมืดมุมหนึ่งของร้านหุ่นขี้ผึ้งร้านนี้มันก็มีคาลิบาลกำลังแอบซุ่มมองทั้งคู่อยู่ในตอนสุดท้ายดอเรนก็ไปส่งโบรนาที่รถม้าพร้อมทั้งใจป้ำจ่ายรถม้าให้กับโบรนาด้วยตัดภาพกลับมายังวาเนซ่าในครั้งนี้เธอไม่อาจยับยั้งใจตัวเองในการที่จะฆ่าชายที่ชื่อเจฟฟรีย์หนังสือมนต์ดำที่เธอไม่คิดจะเปิดมาก่อนครั้งนี้เธอได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยและก็เริ่มร่ายมนต์คาถาอย่างไม่ลังเล แต่ถ้าเมื่อภาพตัดไปอีกฝั่งที่เป็นฝั่งของอีธานอีธานก็กำลังมุ่งหน้าไปที่บ้านของเจฟฟรีย์เช่นกันพร้อมทั้งพกปืนไปอีกหนึ่งกระบอกใช่แล้วครับอีธานตั้งใจที่จะไปฆ่าเจฟฟรีย์เพื่อตัดหน้าวาเนซ่าซะก่อนแต่เมื่อถึงวินาทีที่อีธานกำลังตั้งศูนย์เล็งเพื่อเตรียมพร้อมลั่นไกใส่หัวของเจฟฟรีย์ในที่สุดสิ่งที่อีธานไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นจริงๆครับเหล่าหมาล่าเนื้อของเจฟฟรีย์ต่างคลั่งขึ้นพวกมันได้คลั่งขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผลซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่ามันก็เป็นผลจากมนต์ดำของวาเนซ่านั่นเองครับผลสรุปคือหมาพวกนั้นมันก็ได้รุมเข้ามากัดเจฟฟรีย์จนตายในตอนสุดท้ายกลับเป็นวาเนซ่าเองที่ต้องเสียใจกับการกระทำของตัวเองมันคือสิ่งที่อีธานเตือนเธอมาตลอดตัดกลับมาทางฝั่งโบรนาแท้จริงแล้วจุดหมายของรถม้ารถนั้นมันก็คือการมุ่งกลับไปที่บ้านของคุณหมอวิกเตอร์แต่เธอกลับสั่งให้รถม้าอยู่ที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งที่ร้านนั้นก็เต็มไปด้วยหนุ่มๆที่กำลังสังสรรค์อยู่ต้องบอกว่าการกลับชาติมาเกิดในครั้งนี้ของเธอมันไม่สามารถดับไฟของเธอจริงๆครับถ้าพูดแรงไปก็โทษทีนะครับแหมมันทนไม่ไหวจริงๆก็อย่างที่เราคิดครับแค่เพียงเดินเข้าไปในร้านเท่านั้นเธอก็ได้เหยื่อเป็นผู้ชายทันทีและทั้งคู่ก็ได้ลงเอยกันด้วยการโซเดมาคอมแต่ยังไม่หมดครับในจังหวะที่ทั้งคู่นั้นกำลังโซเดมาคอมอย่างเมามันก็ถึงตาที่โบรนาขึ้นมาคร่อมแทนแต่ทว่าในจังหวะนั้นเธอได้ใช้มือคู่นั้นของเธอประกบไปที่คอของชายคนนั้นจนในที่สุดมันทำให้ชายคนนั้นขาดอากาศหายใจและก็ได้ตายลงไปในที่สุดการกระทำของเธอในครั้งนี้มันไม่ได้เป็นการเผลอตัวแต่อย่างใดแต่กลับเป็นความตั้งใจของเธอเองและเธอก็ได้ลิ้มรสการฆ่าคนเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันกับทางฝั่งวาเนซ่าวาเนซ่านั้นเธอรู้อยู่แล้วว่าอีธานต้องไปหาเจฟฟรีย์แน่ๆแต่ทว่าท่าทีของอีธานที่กลับมานั้นเราจะเห็นได้ว่าอีธานนั้นไม่พอใจมากๆที่ในที่สุดวาเนซ่าก็ลงมือทำมันอีธานไม่ลืมที่จะตอกย้ำวาเนซ่าไปว่านี่หรือคือวิชาที่คุณร่ำเรียนที่นี่จากเพื่อนหญิงชราคนดีของคุณวิธีฆ่าเด็กวิธีฆ่าคนคุณเหมาะกับที่นี่จริงๆอีธานยังกล่าวต่ออีกว่ารู้ไหมมันเป็นยังไงการเดินโดยมีศพคนอื่นผูกคออยู่ติดตามไปช่วยชีวิตคุณรู้ไหมมันเป็นยังไงสาวน้อยผมจะบอกให้นะครั้งแรกนะมันยากผมรู้ว่ามันทำให้คนร้องไห้บ้างถูกใช่ไหมล่ะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวครั้งต่อไปก็หายครั้งที่สองจะง่ายกว่าเดิมครั้งที่สามคุณจะไม่กระพริบตาเลยสักนิดจากนั้นมันก็จะเป็นแค่ของเคยๆคุณจะไม่ร้องไห้กับมันอีกแล้วคุณจะมีชีวิตแต่พวกเขาจะตายและก็ช่างหัวพวกเขานี่ก็เป็นครั้งแรกที่อีธานดุวาเนซ่าครับต้องบอกเลยว่าเฮียแกดุทั้งทีเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยทีเดียวเพราะเรามักจะจำตัวของอีธานในรูปแบบของคนที่มีนิสัยดีแต่ครั้งนี้มันทำให้เขาทนไม่ไหวจริงๆและคำพูดสุดท้ายที่อีธานพูดให้กับวาเนซ่าหลังจากนี้คุณจะไม่ได้วิญญาณคืนอีกแล้วนะยินดีต้อนรับสู่รัตติกาลวาเนซ่าและก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Penny Dreadful ใน อี พี ที่ เจ็ด ซีซั่นที่ สอง เพื่อนๆคิดยังไงกับ อี พี นี้บ้างครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของพวกเราก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ Vester Studio สวัสดีครับ